เอาละครับ วันนี้เราจะมา ทำการฟักสตาร์มอนกันนะครับ ว่า <coughs> ฟักให้ได้สี่ทับห้านะฮะ ไม่รู้จะได้ไหม เราต้องมาลองกันนะครับ เอาละครับ ก่อนจะลอง ถ้าเกิดไม่ได้นี่ก็คือเจ๊งนะครับ <laughs> ปะ อึดนี่ อึด อุ้ย อืม โอ้โห ไอ้เจ้าเจ้า นี่ อึด อะไรวะ <laughs> ต้องได้ดิ อือหือ อืม โอ้โห มามามา อืม อะไรวะ <laughs> ดาต้าจะหมดละ อืม เฮ้ย ไม่ได้จริงเหรอ <laughs> โอ้โห หลังจากไม่ได้ตั้งนานนะแตกเลยแม่ นี่ เฮ้ย Data จะหมดแล้วนะ อ้าว เอาละครับ เราจะฟักได้แล้วนะ แต่เราต้องการสี่ครับ ซึ่ง Data ผมก็ อุ้ย ทีเดียวทีเดียวเพื่อน เย้ เราได้สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประสบความสำเร็จ <laughs> โดยใช้ ไข่ แค่สองฟองครับ โอเค ผมก็จะทำการฟัก อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอเก็บดิจิมอนก่อน โอเค จะเก็บตัวนี้ <coughs> ผมไม่ได้เติมอะไรมากนะครับ <laughs> ก็เล่นๆขำๆไปนะ เพราะว่า โอเค เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ย เนี่ยฮะ บั๊กของเกมก็คือ ผมกดฟักแล้วพิมพ์ชื่อไม่ได้นะฮะ วิธีแก้นะ <laughs> ก็คือกรณีนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรากด alternate tab ไปดูแท็บอื่นนะครับ ซึ่ง มันมีวิธีแก้อยู่ครับ โอเคครับ ผมก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกเข้าเกมใหม่ <laughs> แล้วพิมพ์ได้แล้วครับ นี่เห็นไหม เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี อ่ะนี่ต้องตั้งชื่อแบบ เท่ๆ เฮ้ย เขียนผิด <coughs> ชอบหลงนะฮะ นี่ แล้วก็คอนเซปต์เราก็ <laughs> โอเค ผมก็จะฟักครับ จะได้กี่เซนติเมตรนะ เขาบอกว่าสตาร์มอนตีแรงนะครับ แล้วรอบโจมตีมันก็ค่อนข้างเร็วด้วย อุ้ยได้ ไหนดูสิ อ้าว มันก็ เท่านี้เองเหรอ โอ้ อะไรวะ นึกว่าจะใหญ่กว่านี้ โอเค ของก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่าไปสนใจเลย <coughs> สาย Data นะครับ skill สอง โอ้โห แรงอ่ะ skill แรงแรง นี่แค่ร่างแรกนะฮะ โอเค ผมไม่มี Accelerator ด้วยดิ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ก็ค่อยมาหากันทีหลัง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ บ๊ายบายแหละ ถูกแล้ว